สวัสดีครับ น้าแป๊ะอีซูซุนะครับน้าแป๊ะจัดให้นะครับ วันนี้มาส่งมอบความสุขนะฮะถึงที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ บ้านเพื่อนสมาชิกนะฮะเดี๋ยวที่ไหนเดี๋ยวต้องไปถามเพื่อนสมาชิกของเรานะครับ อย่างแรกน้าแป๊ะพาไปดูรถก่อน วันนั้นที่ไปแต่งที่นากมลนะฮะ ฉลามเทาแล้วกันนะฮะ เป็นวันนี้วันนี้พาฉลามเทามานะครับ เป็น MU-X สองพันยี่สิบสองนะครับสองพันยี่สิบสอง โฟร์ wheel นะฮะสีเงิน iceberg
โอเคเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เป็นตัวท็อปสุดเลยครับ โฟร์ wheel จัดทรงเรียบร้อยนะครับ อย่างแรกก็แม็กกับยางนะฮะ อันนี้เป็นดำด้าน ที สามเจ็ด หยอดขาวนะครับ แล้วก็คิ้วนากมลนะฮะ ยางโตโย่นะครับ อันนี้โหลดลงหน้านิ้วครึ่งหลังสองนิ้วนะครับเออสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อันนี้ใส่โช้ค Profender นะฮะ หน้านิ้วครึ่งหลังสองนิ้ว หน้าปรับระดับได้สิบหกนะฮะ หลังแปด ซับแข้งนะฮะ Queen Series นะฮะ สุดแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
ขับมานี่ นุ่มนวลแล้วก็สบายเลยครับ ข้างหลังนี่เป็นซับแข้งนะฮะแปดระดับ มันจะเข้ากับรถเลยนะฮะดำด้าน อันนี้ก็ดำด้าน อันนี้โทนสีเทานะ ฉลามเทา
รอหรอ
หล่อๆเลยครับ วันนี้พามาหาเจ้าของคันที่น้าแปะเอาไปทำกับน้ากมลนะครับ ซับแข้ง เอ่อสติ๊กเกอร์ใหม่เหมือนกันสติ๊กเกอร์น้ากมลนะฮะ เค เอ็ม Racing เดี๋ยวให้น้องแคทพาชมรอบรถนี่ โฟร์ wheel นะครับ by Metro นะฮะ ตัวนี้เอามาจากฟาร์ม อ่ามา เดี๋ยว เอ่อพามาพบกับเจ้าของรถนะครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตีขออนุญาตครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแป๊ะ
พี่ตีก็เป็นเพื่อนสมาชิกอยู่ใน บี เอ็กซ์ Family Club ของเรา
ใช่ครับ ติดตามน้าแป๊ะอยู่เป็น เอฟ ซี อยู่
อ๋อขอบคุณครับสวัสดีวันนี้เพิ่งเจอตัวจริงนะครับ
ครับผม <laughs> ครับผม
ตั้งแต
ก็ไม่เคยเจอน้าแป๊ะเลย
่ตอบ inbox แล้วก็
ใช่
จองนะฮะแล้วจนได้รถแล้วก็โอนเงินนะฮะ
ครับ
คือผ่านออนไลน์ทั้งหมด
ครับ
ออกผ่านออนไลน์ทั้งหมดเลยครับซื้อสดด้วยนะครับ
ออนไลน์หมดเลย ใช่ครับ
พี่ตีซื้อสดด้วย
โอนเงินก่อนเจอหน้ากันด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ แล้วก็ไว้วางใจให้นะแป๊ะเอาไปแต่งที่นากมล
ใช่ครับ
ตามทั้งนากมลนะแป๊ะด้วย
ใช่ครับ
คันนั้นรู้สึกก็แต่งกับนากมลใช่ไหมครับ
ใช่ครับคันนี้ก็น้ากมลเหมือนกัน
ครอบครัวอีซูซุ
อ่า ครอบครัวอีซูซุอันนั้นเป็น
ใช่ครับ
V-Cross นะฮะ
ครับ เป็นวีคอน
สอบถามนิดนึงค่ะทำไมพี่ถึงกล้าโอนเงินเป็นหลักล้านเลย
ผม
โอนมาล้านห้านะฮะ
ยังไม่เจอกันด้วย
คือส่วนหนึ่งอะผมติดตามน้าแป๊ะนานแล้วตั้งแต่ตั้งแต่ผม ตั้งแต่ผมตามเฟซเก่าอะนะแป๊ะแล้วผมก็ตามตามมาแล้วก็ตามมาตลอด
อ๋อ อ่า
ตามนะแป๊ะตลอดก็ดูผลงานทุกอย่างติดตามตลอด แล้วไว้ใจนะแป๊ะส่วนหนึ่ง
อ๋อครับ ขอบคุณครับ
ที่ แบบคุยแบบโอเคนะแป๊ะให้แบบข้อเสนอดีๆอะไรเงี้ย
ของแถมส่วนลดอะไรโอเคนะครับ
สุดยอดครับเต็มเต็ม
ชัดเจนใช่ไหมคะ
ชัดเจนเต็มเลยนะครับ
เลย เต็มเลยครับ
นี่ก็ขับมาเองนะครับ ขับมาเองเดี๋ยวพี่
ทีแรกก็จะให้ผมจะขึ้นรถสไลด์มาแต่แม่ว่าไม่ต้องเดี๋ยวนะน้าขับมาเองอะไรเงี้ย
อ่า ครับ
ก็เลยแบบประทับใจมาก
ครับ รถเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เชงวับตั้งแต่ก่อนนะไปมอเตอร์โชว์ครับเมื่อวานพอดีเมื่อวานไปมอเตอร์โชว์กัน
อืม
ไปรับมาอีกครับ
ครับ
เดี๋ยวคอยทยอยส่งมอบนะครับ
<laughs> ครับ
และคันนี้คันนี้นี่เลือกสีนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้เป็น โฟร์ wheel ตัวท็อปสุดนะฮะ
ครับ
คันนี้ล้านห้าเก้าเก้านะครับ คันนี้ล้านห้าเก้าเก้า
รอนานไหมคะพี่
ไม่นานนะครับ
ไม่นานนะครับ
เดือนนิดเดียวเองเดือนเดือนหนึ่งไม่กี่วันเองนะครับไวมาก
ครับ แต่ตอนนี้ โฟร์ wheel เริ่มรถเริ่มเร็วขึ้นนะฮะ รถทุก
บางรุ่นมีเลยใช่ไหมคะ
อ่าบางรุ่น ถ้าเป็นสีเทาก็ยังมีเลยนะตอนนี้ สีขาวหมดแล้ว แต่ก็รอรถใหม่มา สี เงินก็มีคันหนึ่งมีฮะมีเรื่อยๆ มาจากวันนี้มาจากฟาร์มนะครับ วันนี้เรามาที่ไหนนะครับที่
สุพรรณครับผม
สุพรรณนะครับ
ครับผมสุพรรณบุรี
มาถึงหน้าบ้านเข้าไปในบ้านแล้วฮะเนี่ย
น่า <laughs> เข้ามาในบ้านแล้ว
จอดในบ้านเรียบร้อยนะแป๊ะถอยเข้าซองเรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
ส่งถึงหน้าบ้าน
<laughs> ส่งถึงเลย
ถอยเป๊ะเลยนะเนี่ย
ครับผม
สุพรรณบุรีนี่เจริญมากนะครับ
ครับผม
เจริญมาก
เจริญมากครับ
ถนนนี่กว้างมากนะพี่ตี
ใช่ครับขับง่าย
ผมมายังไม่เจอใครเลย
<laughs>
เจอแต่บ้าน เออพี่ตีมีลูกแฝดด้วยนะฮะ
ใช่ครับลูกแฝด <laughs> น้องน้ำอิงน้ำอุ่นครับ
ชื่ออะไรนะ
<laughs> น้ำอิงกับน้ำอุ่น
อ๋อ
ครับผม
โชคดีนะครับ
<laughs> ครับผม
วันนี้เสื้อทีมเดียวกันหมดเลย
เสื้อทีมเดียวกันหมดเลย
คุณแม่ด้วย
<laughs> เตรียมเตรียมรอรอคันนี้เลยรอรับคันนี้ที่น้าแป๊ะมาส่ง
อ๋อ ตอนนี้เราก็ตรวจเช็คมา คิว ซี เรียบร้อยหมดครับ
ครับผม
ก่อนถึงมือเพื่อนสมาชิกก็จะรถจะเรียบร้อยหมดมันจะมี
ครับ
พี ดี เอส ตรวจของเหลวทั้งหมดด้วย
อืมครับผม
แล้วก็ไอ้พวกของแถมไอ้แล้วก็พวก ที่ตีสั่งเพิ่มนี่เราก็ทำเรียบร้อยครับ
ครับ โอเค
ไลฟ์ไปไลฟ์ไปแล้ว ไลฟ์กันได้หมดไปแล้ว
<laughs> ครับผม
พี่แป๊ะมีคนถามค่ะตัวนี้สีอะไรคะหนึ่งจุดเก้าหรือสามจุดศูนย์
คันนี้ สามจุดศูนย์ โฟร์ wheel ครับ เอ่อ โฟร์ บาย โฟร์ นะสีเงินไอซ์เบิร์ก หรือถ้าเกิดเราก็เรียกว่าสีเทาแล้วกัน ง่ายๆ มันมีเงินกับเทา
ใช่
ถ้าเงินก็เรียกเงินโบฮีเมียน
ใช่
สีบรอนซ์นะฮะ คันนี้สีเทาครับ เรียกเงินไอซ์เบิร์ก ฝากสวัสดีนะครับ ฝากสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่เพิ่งเข้ามา ตอนนี้นะแป๊ะมาถึงบ้านลูกค้าเรียบร้อย น้องบอลก็อธิบายเรียบร้อยแล้วนะครับ
โอเคเดี๋ยวฝากพี่ตีฝากบอกถึงเพื่อนสมาชิกหน่อยค่ะที่เขาสนใจรถอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบอร์ของพี่ตี
อ๋อก็ฝากบอกสมาชิกอ่า เอฟ ซี นะแป๊ะนะครับว่าอ่า ถ้าพี่น้องคนไหนแบบสนใจรถอะไรเงี้ยก็ติดต่อทางน้าแป๊ะได้เลยนะครับคือได้ครบทุกอย่าง แล้วก็ไว้ใจได้ครับผมสบายเลยแต่งสวยแบบนี้เลย
สวย
ครับผม
นี่ขอบคุณพี่ตีมากครับ
ขอบคุณครับ
ฝากเพื่อนๆสมาชิกนะฮะเอ่อก่อนสงกรานต์นี่ยังพอมีรถพอลงทันนะครับฝาก inbox โทรมาสอบถามได้นะครับ
ค่ะลูกค้าถาม Active ใกล้เข้ายังคะ
เอ่อ Active เหรอฮะเดี๋ยวรอช่วงต้นเดือนเขาส่ง allocate มาแล้วจะน่าจะตอบไปอีกทีว่าเป็นยังไง อะไรอย่างนี้นะครับ
อดทนใจรอนิดนึง
อดใจรอหน่อยฮะเพราะตอนนี้เอ่ออย่าง เดี๋ยวพี่แจ็คเข้ามาเมื่อเช้าอยู่ฝ่ายผลิตเลยนะฮะก็เอารถอยู่สมุทรปราการซื้อกับน้าไปก็เอารถมาเข้าสู่ที่ผมนะครับ
โอ้
มาแล้วเข้าสู่แล้วก็เลยได้ได้คุยกัน
ครับ
เขาบอกเดี๋ยวนี้ผลิตมากขึ้นแล้ว บอกเพื่อนสมาชิกให้รอหน่อย
ครับ
คนผลิตนะฮะฝากมาบอกผู้จัดการสายผลิตเลยฮะพี่แจ็ค
อืม
เอ่อถ้ามิวเนี่ยผลิตที่ปู่เจ้าสมิงพราย
อ๋อ
เนี่ยฝากเพื่อนสมาชิกด้วยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยมีอะไร inbox หรือโทรหาน้าแป๊ะได้นะฝากเบอร์นิดนึงนะฮะศูนย์ เก้า เก้า ห้า หนึ่ง ห้า เก้า สอง หก สาม เห็นรอยยิ้มของพี่ตีก็มีความสุขแล้วครับ
ครับผม
ยังไงไลฟ์นี้นะแป๊ะขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องแค่โพสหน่อย ปกติสีขาวก็ส่วนมากครับ
อ๋อ